สวัสดีครับ ผมวรภัทร วงศ์จันทร์เพ็ญ พลังเล็กสร้างอนาคต เด็กไทยจะสร้างอนาคตประเทศไทยได้อย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วตามน้องเอิร์ธมาเลยครับ เพื่อนๆครับ เราทุกคนคือเด็กที่จะเติบโตไปเป็นเยาวชน และเยาวชนก็คือผู้ใหญ่ที่จะพัฒนาชาติ เพราะฉะนั้นแล้วพลังของเด็กในวันนี้ก็คือพลังของชาติในวันหน้า มันถึงเวลาแล้วที่เด็กไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกันสร้างสรรค์พลังเล็กๆ เพื่อสังคม เด็กหนึ่งคนสองคนสามคน รวมกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เราจะต้องรู้จักการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ นั่นคือสร้างสรรค์และนำเสนอแต่สิ่งดีๆ เป็นกระบอกเสียง ส่งต่อเรื่องราวทุจริต และในขณะเดียวกันก็เป็นกระบอกเสียงที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เมื่อพลังดีๆ เกิดขึ้นในสังคมก็จะหล่อหลอมให้สังคมเติบโตไปอย่างก้าวหน้า มันถึงเวลาแล้วที่เด็กทุกคนจะต้องสร้างอนาคตประเทศไทย มาเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ด้วยพลังของหนึ่งสมองและสองมือด้วยกันนะครับ